ทุ่งกว้างบริเวณเกาะเมืองพระนครศรีอยุธยา ปัจจุบันมีสภาพที่เปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัย ทั้งเป็นทุ่งนาข้าวของเกษตรกร เป็นที่อยู่อาศัย เป็นแหล่งทำกินและยังเป็นที่ตั้งของพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช สถานที่รำลึกถึงพระมหากษัตริย์นักรบ ผู้ทรงอุทิศพระองค์กอบกู้เอกราชของชาติแต่หากย้อนกลับไปยังยุคกรุงศรีอยุธยา สมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทุ่งภูเขาทองผืนนี้ นอกจากเป็นแหล่งเพาะปลูกข้าวที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยสัตว์น้ำและพืช แต่เมื่อเกิดยามศึกสงคราม ทุ่งภูเขาทองจึงเปลี่ยนเป็นสมรภูมิรบของกองทัพไทย ใช้เป็นฐานที่มั่นตั้งรับศึก ไม่ให้ข้าศึกเข้ามา ใช้เป็นที่ตั้งทัพล้อมเมืองดังเช่นเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญ สงครามไทยกรุงศรีอยุธยา พม่า ในสมัยสมเด็จพระมหาจักรพรรดิ ปลายพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ใช้พื้นที่ทุ่งภูเขาทองและวัดภูเขาทอง เป็นสมรภูมิและที่ตั้งทัพถึง หก ครั้ง ย้อนกลับมาในสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงใช้พื้นที่ทุ่งภูเขาทอง เป็นสมรภูมิแห่งการต่อสู้ใช้เป็นที่ตั้งแนวปราการรับมืออริราชศัตรู ที่หมายจะตีเมืองยึดกรุงศรีอยุธยาเป็นเมืองขึ้น ซึ่งสมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงใช้เป็นที่ตั้งรับข้าศึกนอกพระนคร โดยเฉพาะในพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า เมื่อพระเจ้าหงสาวดีนันทบุเรงทรงยกกองทัพมาล้อมกรุงศรีอยุธยา สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงยกพลเข้าปล้นค่ายพม่าที่ทุ่งลุมพี ส่วนหนึ่งของทุ่งภูเขาทอง ทรงฆ่าพระแสงดาบปืนค่ายพม่า และถูกข้าศึกแทงพลัดตก โดยไม่ทรงเป็นอันตราย สมเด็จพระนเรศวรเสด็จลงจากม้าพระที่นั่ง ทรงคาบพระแสงดาบนำทหารขึ้นปีนค่ายของพระเจ้าหงสาวดีจนถูกข้าศึกแทงตกลงมาและทันใดนั้นข้าศึกก็กรูกันมามาก พระองค์จึงต้องรีบเสด็จกลับคืนเข้าสู่พระนคร พระแสงดาบซึ่งพระนเรศวรทรงใช้ในวันนั้นจึงปรากฏนามว่า พระแสงดาบคาบค่าย ที่มีชื่อเสียงในเรื่องพระปรีชาสามารถมาจนถึงทุกวันนี้ การรบแบบบุกการโจมตีแบบพระแสงดาบคาบค่ายนี้ พระเจ้านันทบุเรงทรงตกพระทัยอย่างมาก ถึงกับทรงตรัสออกมาว่า ทำไมพระองค์ดำจึงปฏิบัติพระองค์ราวกับเป็นพลทหารเยี่ยงนี้ แล้วนี่พระราชบิดาทรงทราบหรือไม่ ทำไมไม่มีใครห้ามปราม ความกล้าหาญของพระองค์ดำได้สร้างวีรกรรมความนับถือแก่พระเจ้านันทบุเรงเป็นยิ่งนัก โดยตรัสกับแม่ทัพในกองของพม่าว่า ถ้าเป็นไปได้ให้จับเป็นพระองค์ดำ แล้วนำมาถวายแก่พระองค์ ข่าวการบุกปล้นค่ายพม่าของสมเด็จพระนเรศวรได้ถูกกล่าวขานไปทั่วเมือง หลังจากสมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงประกาศอิสรภาพที่เมืองแครง เมื่อพ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด แล้วได้ทรงสร้างความมั่นคงในด้านการป้องกันประเทศขึ้นใหม่ ต่อมาอีกสามปี การทหารของกรุงศรีอยุธยาจึงเข้มแข็งขึ้น สามารถต้านทานการรุกรานของพระเจ้าหงสาวดีได้อย่างเด็ดขาด นับแต่นั้นมาอิสรภาพของกรุงศรีอยุธยาจึงอยู่ในฐานะมั่นคงอีกวาระหนึ่ง พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชอยู่ด้านหน้าของพระเจดีย์ภูเขาทอง มีลักษณะเป็นแบบจำลองเหตุการณ์ตอนทำสงครามกับพระเจ้าหงสาวดีนันทบุเรง ที่ยกทัพกษัตริย์สามทัพมาตั้งล้อมกรุงศรีอยุธยาเมื่อพ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ซึ่งการล้อมกรุงศรีอยุธยาครั้งนั้นอยู่ห้าเดือน ก็ไม่สามารถตีกรุงศรีอยุธยาได้ ทั้งไพร่พลก็เจ็บป่วยล้มตายลงไปทุกที กองทัพกรุงศรีอยุธยาก็ตั้งรับอย่างเข้มแข็ง ทรงท้อพระทัยก่อนจะยกทัพกลับกรุงหงสาวดี กล่าวโดยสรุปเจดีย์ภูเขาทองแรกเริ่มสร้างโดยกษัตริย์พม่าที่มีอำนาจเหนือกรุงศรีอยุธยามานานถึง สิบห้า ปี เมื่อครั้งเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่หนึ่ง กษัตริย์ที่พงศาวดารพม่าเรียกว่าพระเจ้าช้างเผือกกรุงหงสาวดีนั้น จะเป็นผู้ใดอื่นนอกเหนือจากพระเจ้าบุเรงนองไปไม่ได้ ซึ่งก็สอดคล้องกับชีวประวัติของพระองค์ เมื่อสามารถครอบครองบ้านเมืองใดก็มักจะสร้างวัดขึ้นณเมืองนั้นด้วย ในฐานะที่พระองค์คือพระเจ้าจักรพรรดิผู้ทรงอุ้มชูพระพุทธศาสนา ซึ่งจากเหตุการณ์สู้รบทุ่งภูเขาทองครั้งนั้น เป็นแรงบันดาลใจให้มีการจัดทำโครงการก่อสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงประทับบนอาชาศึก พร้อมพระแสงทวนและพระแสงดาบ อันเป็นเสมือนหนึ่งเหตุการณ์ในขณะเข้าประจันบานกับข้าศึก จัดสร้างไว้ที่ทุ่งลุมพี ทั้งหมดนี้จึงนับได้ว่าทุ่งภูเขาทองเป็นพื้นที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ มากด้วยคุณค่า ที่สร้างคุณประโยชน์ต่อบ้านเมืองมาอย่างยาวนาน ต่อเนื่องทุกยุคทุกสมัยจนถึงปัจจุบัน วัดภูเขาทอง ตามประวัติศาสตร์พระเจ้าหงสาวดีบุเรงนองเป็นผู้สร้างเมื่อพ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยสิบสอง คราวยกทัพมาตีกรุงศรีอยุธยาในเวลาที่ประทับอยู่พระนครศรีอยุธยา ได้สร้างพระเจดีย์ภูเขาทองแบบมอญขึ้นไว้เป็นที่ระลึก คราวยกทัพมาตีกรุงศรีอยุธยาในเวลาที่ประทับอยู่ในกรุงศรีอยุธยา ได้สร้างพระเจดีย์ภูเขาทองแบบมอญขึ้นไว้ เป็นที่ระลึกเมื่อคราวรบชนะไทย โดยรูปแบบของฐานเจดีย์มีลักษณะคล้ายกับแบบมอญพม่า สันนิษฐานว่าสร้างเจดีย์องค์นี้เพื่อชัยชนะ แต่ทำได้เพียงรากฐานแล้วยกทัพกลับ ครั้งสมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงกอบกู้เอกราชกลับคืนมา เมื่อพ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด จึงโปรดเกล้าให้สร้างเจดีย์แบบไทยไว้เหนือฐานแบบมอญและพม่า สร้างเพียงรากฐานไว้ณสมรภูมิทุ่งมะขามหย่อง ฝีมือช่างมอญเดิมจึงปรากฏเหลือเพียงฐานทักษิณส่วนล่างเท่านั้น เจดีย์ภูเขาทองจึงมีลักษณะสถาปัตยกรรมสองแบบผสมกัน วัดภูเขาทองตั้งอยู่นอกเกาะเมืองอยุธยาทางด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้กลางทุ่งภูเขาทอง พื้นที่วัดตั้งอยู่บนโคกซึ่งพื้นที่โดยรอบมีน้ำท่วมถึง วัดแห่งนี้ถือเป็นพุทธสถานที่มีบทบาทสำคัญในการเป็นยุทธศาสตร์สงครามระหว่างไทยกับพม่า ที่ทำให้กรุงแตกทั้งสองครั้ง วัดที่มีเจดีย์สูงถึง เก้าสิบ เมตร แห่งนี้ได้ชื่อตามมหาเจดีย์ภูเขาทอง ซึ่งตามพระราชพงศาวดารอยุธยาได้กล่าวไว้ว่า วัดภูเขาทองได้รับสถาปนาขึ้นในสมัยอยุธยาตอนต้น รัชสมัยพระราเมศวร ส่วนเขตพุทธาวาสเดิมยังหลงเหลือแนวกำแพงแก้วล้อมรอบ หกร้อยแปดสิบแปด เมตร ภายในเขตพุทธาวาสประกอบไปด้วยวิหารขนาดเล็ก อุโบสถใหญ่ ด้านหน้ามีเจดีย์ย่อมุมไม้ สิบสอง สี่องค์ ทว่าหลังจากเสียกรุงครั้งที่สอง วัดภูเขาทองกลายเป็นวัดร้าง แต่ก็ยังมีผู้คนจากทุกแห่งหน เดินทางมาสักการะพระมหาเจดีย์อยู่เช่นกัน การตั้งค่ายที่ภูเขาทองนับเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญ เพราะเมื่อขึ้นไปด้านบนของฐานเจดีย์ก็จะมองเห็นภูมิทัศน์ของตัวพระนคร กรุงศรีอยุธยาได้กว้างไกล สามารถมองเห็นความเคลื่อนไหวของกองทัพอยุธยาที่ยกออกมาจากพระนคร และอาจมองเห็นกระบวนทัพของอยุธยา ว่าจัดอยู่ในรูปแบบใด ซึ่งเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ทัพพม่าที่ขั้นแรกเพลี่ยงพล้ำ แต่สามารถปรับกระบวนทัพใหม่ออกมาช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงที ทำให้กลับมาพลิกสถานการณ์จนกำชัยชนะเหนือกรุงศรีอยุธยา